สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับรายการหมอดูทองคำนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ก็วันที่ 29 พฤษภาคม 2567 นะครับ เวลาอัดคลิปที่เวลาบ่ายโมง 20 นาทีนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะ เพื่อที่ว่าคลิปนี้ครับสามารถนำไปใช้อ้างอิงนะครับ การลงทุนทองคำได้เนี่ยในช่วงของวันที่ 29 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้จักหมอดูทองคำนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆทุกคนนะครับ ยังไงฝากแนะนำให้เขาลองเข้ามาฟัง ลองเข้ามาติดตามดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของ วันนี้นะครับทองคำนะครับ ผมก็พูดสั้นๆนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับ ก็ณตอนนี้เนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ราคาประมาณ 2,355 เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ 36.65 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับ ก็ขึ้นมาที่ประมาณ 40,800 นะครับ จนถึง 40,900 บาทต่อบาททองนะครับ ผมพูดถึง Goldspot ก่อนละกันนะครับสำหรับคนที่เล่น Goldspot หรือเล่นแบบ XAU ต่อ USD นะครับ หรือว่าเล่นเป็น สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับ ภาพรวมนะครับก็ขอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยทองคำนะครับได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากจะซื้อตอนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าซื้อได้เลยนะครับ ก็รอทองคำย่อลงมาแล้วก็ทยอยเข้าซื้อได้นะครับ เป้าหมายกำไรครับยังพุ่งขึ้นนะครับ มุ่งหน้าที่จะไปที่ราคาประมาณ 2,368 จนถึง 2,370 เหรียญในกรอบแรกนะครับ แล้วก็กรอบที่ 2 ครับ จะอยู่ที่ 2378 จนถึง 2380 นะครับ แล้วก็กรอบที่ 3 ก็อยู่ที่ 2390 จนถึง 2395 นะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางรอบนี้นะครับ หรือว่าเทรนขาขึ้นสมบูรณ์รอบนี้เนี่ยนะครับ มันยังไม่ค่อยเสถียรดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจุดเปลี่ยนเทรนของขาลงระยะกลางเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันมารอที่ประมาณ 2,340 เหรียญนะครับ นั่นแปลว่าทองคำเนี่ยย่อลงมายังไงก็ได้ แต่ห้ามหลุดต่ำกว่า 2,340 เหรียญเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าหลุดต่ำกว่า 2,340 เหรียญได้ครั้งหนึ่งครับ ทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ 2,340 เหรียญได้อยู่นะครับ ทองคำก็จะยังปรับตัวขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับ ย่อลงมาเข้าซื้อ ย่อลงมาเข้าซื้อ เอา 2,340 เหรียญเป็นเกณฑ์ในการ stop loss ฝั่ง buy นะครับ ส่วนใครรอเปิดขาย sell นะครับ ก็ตอนนี้ทองคำก็เริ่มย่อตัวลงมานะ อยู่ที่ประมาณ 2,353 เหรียญนะครับ ใครต้องการเปิดขาย sell ตอนนี้นะ ผมแนะนำแบบนี้ รอให้ทองคำหลุดต่ำกว่า 2,350 เหรียญลงมาให้ได้ก่อนนะครับ ค่อยเปิดขาย sell ลงมานะ ก็จะมี 2350 2346 แล้วก็ 2340 นะครับ ถ้าหลุด 3 ไม้นี้ได้นะครับ ให้ถือฝั่ง sell นะครับ ลงไปยาวๆเลยนะครับ ทองคำเนี่ยจะลงไปป้วนประมาณสัก 2,325 จนถึง 2,330 เหรียญได้นะครับ จบสำหรับ Gold Spot นะครับ ในส่วนของทองแท่งนะครับ ทองแท่ง 9.5 นะครับ ก็เมื่อวานผมประกาศเอาไว้ในกลุ่ม VIP เรียบร้อยแล้วนะครับว่าทองคำแท่ง 9.5 ครับ มันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยนะครับ ก็แนวโน้มทองคำครับ ตอนนี้ย่อลงมานะครับ ก็สามารถทยอยเข้าซื้อได้นะ เพราะว่าทองคำเนี่ยยังมีแนวโน้มขึ้นต่อครับ ไปที่ราคา 41,000 จนถึง 41,100 บาทนะครับ ฟลุกจริงๆครับ อาทิตย์นี้จะไปจบที่ประมาณ 41,200 จนถึง 41,300 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ มันย่อตัวลงมาหลุดต่ำกว่า 40,600 บาทลงมาได้นะครับ อันนี้ให้ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่า 40,600 ครับ มันจะเกิดแรงเทขายนะครับ ทองคำเนี่ยอาจจะร่วงลงต่อไปที่ประมาณ 40,200 จนถึง 40,300 บาทต่อบาททองได้นะครับ ใครรอดักซื้อตรงนี้ก็ดักซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำครับ หลุดลงต่ำกว่า 40,200 ได้ด้วยนะครับ อันเนี้ยนะครับ น่าจะจบรอบขาขึ้นเรียบร้อยนะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า 40,200 นะ ทองคำครับ น่าจะลงไปประมาณสัก 39,800 จนถึง 39,900 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับนี่ก็คือแนวโน้มทองคำทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นภายใน 2-3 วันนี้ครับ ก็คงมีแค่นี้แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราเจอกันวันอาทิตย์นะครับ ประมาณ 2 ทุ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ กับอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ